มาคบูชาวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงโอวาทปาติโมข์แก่เหล่าพระอาหารหันต์พันสองรห้งค์ผู้ทรงอภิญญาล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมพทาที่มาประชุมกันโดยไมิได้นัดหมายณนะเวรุวันมหาวิหารในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ 月色。